วันก่อนผมได้ไปย่านคลองบางประทุนนะครับ เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับ ก็เลย ถ่ายคลิปมาให้ชม ที่เคยเป็นชุมชนมีวิถีชีวิตริมคลองนะครับทำสวนเป็นพื้นที่สีเขียวมี ศูนย์การเรียนรู้นะครับ ตรงนี้ความเจริญลุกคืบเข้ามาอย่างน่าตกใจนะครับ พื้นที่เนี่ยน่าจะขายให้ หมู่บ้านจัดสรรไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในคลิปนี้ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่องBOO planet นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานลอยข้างล่างก็เป็นถนนกัลปพฤกษ์มุ่งหน้าสู่ วงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ ก็เป็นพื้นที่เขตจอมทองนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปทางซ้ายมือมันจะมีซอยที่ทะลุมาจากถนนเอกชัยนะครับ จะเป็นซอยเล็กๆข้างปั๊มปตท.นะครับ ใกล้กับแมคโครเป็นทางจักรยานมอเตอร์ไซค์วิ่งได้นะครับ ออกมาจากซอยเอกชัย 14 วัดบางประทุนในหรือวัดแก้วไพฑูรย์ 2 ปีก่อนตอนโควิดเราก็มาถ่ายตรงนี้นะครับ คือคลิปก่อนนะเราไปถ่ายที่วัดไซตอนแรกว่าจะนั่งเรือเข้าคลองบางประทุนนะครับ ปรากฏว่าเข้าไม่ได้เพราะว่าน้ำแห้งก็เลยเดินมาตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ เส้นสีเขียวเนี่ยก็เป็นคลองบางประทุนนะฮะ แล้วก็เส้นสีแดงเล็กๆก็คือทางที่เราเดินนะครับ ซอยเอกชัย 14 นะครับ ก็ประมาณ 2 กิโลนะครับ ทางฝั่งซ้ายมันก็จะมีซอย 16 ด้วยนะครับ ก็ตรงกลางก็เป็น คลองบางประทุน ตรงเนี้ยถ้าเราดู ใน Google Map หรือว่า Google Street View ถ้าใครทำแบบไปปีเก่าๆได้ ผมในมือถือทำไม่ค่อยเป็นนะ มันจะเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือแต่ก่อนตรงนี้เป็นพื้นที่สวนนะครับ ของฝั่งธนบุรี ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ปลูกลิ้นจี่ ปลูกมะม่วง ปลูกมะพร้าวอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น วิถี ชุมชนแบบคลองนะครับ ยังใช้ คลองเป็นเส้นทางสัญจรอยู่ ก็เหลือไม่กี่แห่งแล้วนะครับ แต่เราจะเห็นว่ามันมีถนนกัลปพฤกษ์นะครับ ถนนเอกชัย แล้วจะให้ดูเส้นสีแดงนะครับ ที่ผมวาดพาดมาเนี่ย มันจะเป็นแนวถนนฉ4นะครับ เป็นถนนสายใหม่ ซึ่งเขาเวนคืนแล้วจะตัดเร็วๆนี้นะครับ จากพุทธมณฑลสาย1ทะลุหลายเส้นเลยทีเดียว วันหลังเราอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับถนนฉ4เนี่ยนะครับ คือในซอยที่เราเดินจากกัลปพฤกษ์ไปออกถนนเอกชัยประมาณ 2 กิโลกว่าเนี่ยนะครับ มันก็จะเจออย่างเงี้ย เป็นทางที่หมู่บ้านเขาตัดผ่านซอยเนี่ยนะครับ ประมาณ 4 จุดเลยทีเดียว ที่จะเคยเห็นเป็นสวนอะไรเนี่ยก็เหมือนจะถมที่ดินนะครับ น่าจะ ขายให้ทำหมู่บ้านจัดสรรไปแล้ว เดินมานิดนึงก็ตกใจนะครับ มาเจออันเนี้ย ตอนแรกนึกว่าไม่ใช่นะครับ ที่แต่ก่อน คือศูนย์การเรียนรู้บางประทุนนะครับ ที่ มี มาทำกิจกรรมต่างๆกันเยอะ แล้วก็มี มาเช็คอินก๋วยเตี๋ยวในสวนนะครับ รู้สึกก๋วยเตี๋ยวยังอยู่นะครับ ไม่รู้ย้ายไปขายตรงไหนนะครับ แต่ตัวเพิงที่เป็นศูนย์การเรียนรู้เนี่ยมันเหมือนจะ รื้อทิ้งนะครับ คงไม่ได้เป็นการปรับปรุงนะ ดูพื้นที่เหมือนมีการ ทำ เป็นจัดสรรที่ดินนะครับ น่าจะขายพื้นที่ตรงนี้ไปแล้ว ถ้าใคร มีข่าวอะไรช่วยบอกได้นะครับ ตรงนี้แต่ก่อนพวก ขี่จักรยานก็ชอบมาเช็คอินกันเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากิจกรรมของนักศึกษาหรือว่านั่งเรือมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เดินไม่กล้าเดินเข้าไปลึกนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นที่ของเอกชนแล้วมันก็มีหมาเห่านะครับ ตรงริมคลองนะครับ และอันนี้ต้นตีนเป็ดใช่ไหมที่เวลาออกดอกแล้วมันกลิ่นฉุนๆนะก็ไม่มีคนให้สอบถามนะครับ ตัว ศูนย์การเรียนรู้บางประทุนเนี่ยได้รับรางวัลการออกแบบยอดเยี่ยมจากสมาคมสถาปนิกด้วยนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนำวัสดุท้องถิ่นมาสร้างนะครับ ก็น่าเสียดายเนาะ มีรูปเก่าให้ดู 2-3 รูปนะครับ ตั้งแต่ตอนโควิดสัก 2-3 ปีที่แล้วก็มาถ่ายหรือว่าไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับ ก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นว่าสวนเนี่ยมันไม่ฟังก์ชันแล้วนะครับ ก็ รกร้างเตรียมที่จะขายมากกว่า บางคนอาจจะเคยมาซื้อมะม่วงซื้อมะพร้าวเผานะครับ ลิ้นจี่เนี่ยน่าจะยากละเนาะหลายๆปีออกทีหนึ่งโลละหลายร้อยนั้นเนี่ย ที่ผมบอก 3-4 จุดก็จะมีถนนของหมู่บ้านตัดผ่านนะครับ เขาก็จะสูงทีเดียว ทางซ้ายมือก็จะเป็นหมู่บ้าน คือเข้ามาจาก ถนนกาลปพฤกษ์นะครับ แล้วขวามือตรงนี้ก็ไปถึง ริมคลองบางประทุนนะครับ แล้วถนนแถวนี้เขาจะเขียนว่าอะไร สาทรนะครับ เป็นโครงการหมู่บ้านสาทรคือ ถนนกาลปพฤกษ์วิ่งไปมันก็ใกล้กับสาทรนะครับ ก็เป็นเทคนิคการโฆษณานะ หลายจุดเนี่ยสาทรไปไกลมากเลยนะครับ เหมือนโรงแรมอะตามแถวชะอำเขาก็เขียนว่าหัวหิน นะครับ เพราะว่า พวกฝรั่งนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะรู้จักแต่หัวหินนะไม่รู้จักชะอำถนนของหมู่บ้านเขาข้ามคลองด้วยก็เลยแอบเข้ามานะครับ ก็ยืนตรงกลางสะพานนะครับ จะเห็นว่าคลองบางประทุนเนี่ยก็น้ำก็ดำๆนะครับ แล้วก็ ที่เป็นประทุนก็คือเป็นหลังคา ต้นไม้คลุมมาสองข้างมันก็จะไม่มีแล้วนี่นะครับ เป็นถนน ผ่านเข้ามาแล้วก็ข้ามคลองไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะไปออก ซอย30เอกชัย30หรือว่าอีกหน่อยมันมีถนน สายใหม่มันก็อาจจะทะลุกันได้นะครับ เห็นว่าเขาถมที่ไปหมดแล้วนะครับ ก็ความเจริญมันก็หยุดยั้งลำบากนะครับ สวนที่เคยมีผลไม้ที่เคยมีก็บ้านเก่าๆที่ไม่ย้ายก็อาจจะเหลือไว้ บ้านละไม่กี่ต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลิ้นจี่มะม่วงมะพร้าว ไม่ได้ทำเป็นอาชีพ แล้วก็ สวนบางขุนเทียนนะครับ แต่สมัยนี้เป็นเขตจอมทองนะ ถ้าบางขุนเทียนเนี่ยมันจะไป นึกถึงตรงชายทะเลนะครับ แต่แต่ก่อนมันก็เขตจอมทองเขตบางบอนนี่ก็จะเป็น รวมกันเป็นเขตบางขุนเทียนนะครับ ตรงไหนที่หมู่บ้านตัดผ่านเนี่ยก็จะสูงเลยทีเดียวนะครับ ปกติ ก็จะมีโรงงาน นะครับที่เขากั้นรั้วอยู่แล้ว แต่ตอนนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านมาเยอะนะครับ วิถีริมคลองก็จะหายไปนะครับ ผมก็ไปนั่งไถดูพวกเพจเก่าๆรัก คลองบางประทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่เจอเรื่องราวของ ตรงศูนย์การเรียนรู้บางประทุนนะครับ แต่ก็เจอข่าวพวก ถนนในหมู่บ้านทำสะพาน ดินถล่มลงคลองหรือว่า เรื่องดีๆก็มี พระหนุ่มนะครับ คนพื้นที่เขาบวชที่วัดบางประทุน แล้วก็ นั่งเรือบิณฑบาตนะครับ ในช่วงที่เขาบวชเป็นพระเนี่ยนะครับ ก็ น่าชื่นชมเลยทีเดียว สืบสานวิถีชุมชนเก่าๆที่ ไม่มีแล้วนะครับคลองก็น้ำก็ดำหมดแล้ว ผมก็เดินทางมาถึงถนนเอกชัยนะครับ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมBOO planet ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ